สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda หนึ่งหกแปด วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต patch note ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเดือนนี้จะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับการอัปเดตแรกนะคะ นั่นก็คือ Kafra Adventure Log นั่นเองนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนของรางวัลแล้วนั่นเองค่ะ โดยนักผจญภัยนะคะสามารถเพิ่มเลเวลของเจ้าตัว Adventure Log ได้นะคะ จากการทำ Daily Quest แล้วก็ Weekly Quest นั่นเองค่ะ โดยของรางวัลนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ระดับนะคะ นั่นก็คือ Regular Reward ซึ่งเป็นรางวัลนะคะพื้นฐานที่จะได้รับทุกคนนะคะ ซึ่งในรอบนี้ก็จะมีเจ้าตัว Headwear นะคะ ที่ฝากสมุดได้ เอ ที เค บวกสี่ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวกสี่ ค่ะ แล้วก็ในระดับที่สองนะคะ Advanced Reward ค่ะ โดยนักผจญภัยนะคะก็จะต้องใช้ เจ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะคะ ในการปลดล็อกในเลเวลนี้ค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะก็จะเป็น Costume Summer Adventure Lucky นะคะ ที่ฝากสมุดเนี่ยได้ เอ ที เค บวกหก แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวกหก ค่ะ รวมถึงนะคะเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ และในแถวที่สามนะคะ Collector Reward ค่ะ โดยนักผจญภัยจะต้องใช้ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี ในการปลดล็อกนะคะ โดยนักผจญภัยนะคะก็จะต้องปลดล็อกแล้วก็รับรางวัลนะคะ Kafra Adventure ในรอบนี้นะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ในเวลา ห้า นาฬิกานั่นเองค่ะ การอัปเดตที่สองนะคะ นั่นก็คือ Dungeon Oracle นะคะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเลเวลนะคะ เป็นเลเวลที่ สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้รับ No Land Card เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ ใบในเลเวลนี้นะคะ โดยก็จะได้รับนะคะ No Land Card รวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ใบค่ะ การอัปเดตที่สามนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มระดับความยากของ Dungeon Palace of Ghosts นะคะ ซึ่งจากเดิมที่มีระดับ Brave ระดับเดียวนะคะ ก็เพิ่มเป็นระดับ Novice นะคะ ระดับ Brave นะคะ แล้วก็ระดับ Epic Spirit นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการปรับลดความยากของบอสในระดับ Brave ด้วยนะคะ ซึ่งในระดับ Epic นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเจ้าตัว Memory After Glow แล้วก็ Memory After Call เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ การอัปเดตที่สี่นะคะ เรื่องบทลงโทษของการใช้เครื่องมือของบุคคลที่สามนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ นักผจญภัยที่ตรวจพบว่าใช้เครื่องมือของบุคคลที่สามนะคะ ก็จะได้รับบทลงโทษเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือถูกบังคับให้ออกจากแผนที่ในดันเจียน แล้วก็จะได้รับสถานะนะคะ Weak Brave ซึ่งก็จะลดคุณสมบัติของตัวละครลงเป็นอย่างมากนะคะ แล้วนักผจญภัยที่ตรวจพบว่าใช้เครื่องมือของบุคคลที่สามนะคะ ต่อเนื่องกันก็จะมีการรีเซ็ตระยะเวลาของสถานะ Weak Brave ด้วยนะคะ โดยบทลงโทษข้างต้นก็จะมีผลในการเล่น พี วี พี ด้วยนั่นเองค่ะ การอัปเดตที่ ห้า นะคะ นั่นก็คือ Team Competition ในซีซั่นที่ สิบเก้า นะคะ โดยก็จะเริ่มนะคะในวันที่ เก้า พฤศจิกายน จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ สัปดาห์ค่ะ ก็จะแข่งขันในทุกๆวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จนถึงเวลาเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะรองรับการจับคู่แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวเลือกนะคะสำหรับการจับคู่ภายในเซิร์ฟเวอร์หลักเท่านั้นนั่นเองค่ะ การอัปเดตที่ หก นะคะ นั่นก็คือ Holy Ground War Season ที่ สิบสี่ นั่นเองนะคะ โดยก็จะจับคู่นะคะทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มนะคะ จนถึงเวลาเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งในโหมดของซีซั่นก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด สาม สัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม จนถึง ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะอัปเดตที่ เจ็ด นะคะ นั่นก็คือการ์ดกาชา rate up ค่ะ โดยในส่วนของ part แรกนะคะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม จนถึง ยี่สิบ ธันวาคม เวลา ห้า นาฬิกาก็จะทำการ rate up นะคะ การ์ด Alien Doppelganger นะคะ แล้วก็ Doppelganger แล้วก็ Snake Demon Gorgon Card ค่ะ แล้วก็ใน part ที่ สอง นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม เวลา ห้า นาฬิกานะคะ ก็จะทำการ rate up Alien Owl Baron Card ค่ะ Dark Snake Lord Card แล้วก็ Deviling Card ค่ะ การอัปเดตที่ แปด นะคะ นั่นก็คือการปรับปรุง Smile Assistance นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีการยกเลิกนะคะ ไอเทม Sacred Contract นะคะ Sacred Book Remain ค่ะ แล้วก็ Red Crab Blade นะคะ Moonphase Record Rainbow Rubble นะคะ แล้วก็ Heartbeat Donut ค่ะ ซึ่งนักผจญภัยนะคะ ก็สามารถนำไอเทมเหล่านี้นะคะ มาแลกรับเป็นเหรียญ Eden Coin คืนได้นั่นเองนะคะ แล้วส่วน Blueprint นะคะ แล้วก็สกินอาวุธที่ใช้ไอเทมเหล่านี้ในการแลกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะมาแลกได้ที่ เอ็น พี ซี Smile Assistant นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ในเมืองพรเทรานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะใช้เหรียญ Eden Coin นะคะ ในการแลก Blueprint ค่ะ รวมถึงเจ้าตัวสกินอาวุธนั่นเองนะคะ การอัปเดตที่ เก้า นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มฟังก์ชันตัวกรองในสมุดผจญภัย ก็จะมีนะคะ เป็นเจ้าของ ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ฝากแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ฝากนั่นเองนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ในการดู Headwear ที่เราฝากในสมุดผจญภัยนั่นเองค่ะ การอัปเดตที่ สิบ นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มการตั้งค่านะคะ ในโหมด Lock On นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็น Target Lock On นะคะ ในโหมดของ Strong นะคะ แล้วก็ในโหมดของ Weak นั่นเองค่ะ โดยในโหมดของ Strong นะคะ เป้าหมายเนี่ยจะไม่เป็นอัตโนมัติ และสกิลล็อกเป้าหมายนะคะ สามารถใช้ได้กับเป้าหมายที่ถูกล็อกเท่านั้นนะคะ ในส่วนของโหมด Weak นะคะ เมื่อเปิดหรือใช้งานสกิลล็อกเป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่ถูกโจมตีนะคะ ก็จะได้รับนะคะการจัดลำดับความสำคัญนั่นเองค่ะ ซึ่งนักผจญภัยก็สามารถมาเลือกสวิตช์โหมดได้นะคะ ที่ในปุ่มของการตั้งค่านั่นเองค่ะ การอัปเดตที่ สิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มไอเทมใหม่นะคะ หน้ากากปลอมตัวซึ่งสามารถซื้อได้นะคะ ในร้านค้าขายของเล่นนะคะ ซึ่งในไอเทมนี้นะคะ ก็จะช่วยนะคะในการซ่อนนะคะ เจ้าตัวชื่อแล้วก็รูปลักษณ์ของเรานั่นเองนะคะ การอัปเดตที่ สิบสอง นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มอุปกรณ์ม่วงใหม่เข้ามา สอง ชิ้นในส่วนของประดับนะคะ ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือ Exorcism Sachet นะคะ ซึ่งเมื่อทำเป็นอุปกรณ์ม่วงแล้วนะคะ ก็จะได้คุณสมบัติ Int บวกแปดนะคะ Luck บวกแปด Ignore M Def บวก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อ Refine บวกสิบห้า นะคะ Ignore M Def บวก หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเมื่อโจมตีด้วยสกิลเวทมนต์นะคะ มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีแบบ Critical ทำให้เกิดความเสียหาย Critical เวทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทุกๆ หก แต้มของ Luck นะคะ ก็จะเพิ่มความเสียหาย Critical เวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยผลของ Luck นะคะ ที่เพิ่มความเสียหายทางด้าน Critical เวทก็จะไม่ซ้อนทับกันค่ะ แล้วเมื่อ Refine บวกแปดนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสนะคะ ความเสียหาย Critical ของสกิลเวทเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเมื่อ Refine บวกสิบสอง นะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสความเสียหายของ Critical เวทนะคะ ขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Cross Hand นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อทำเป็นอุปกรณ์ม่วงแล้วนะคะ ก็จะได้รับคุณสมบัติ All Attribute นะคะ บวกสอง เมื่อโจมตีเป้าหมายนะคะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายจะตกอยู่ในสถานะผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีสถานะ Dark นะคะ Curse แล้วก็ Siren หรือว่า Fear นะคะ เป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ เอฟเฟกต์ไม่ซ้อนทับกันค่ะ และทุกๆการ Refine บวกหนึ่งนะคะ ความเสียหายต่อเป้าหมายที่ตกอยู่ในสถานะ Dark Curse Siren แล้วก็ Fear นะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเมื่อ Refine บวกสิบห้า นะคะ ความเสียหายต่อเป้าหมายที่อยู่ภายใต้สถานะนะคะ Dark Curse Siren Fear นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การอัปเดตที่ สิบสาม นะคะ นั่นก็คือการปรับปรุงคำอธิบายรายการของการ Ranger Star Card นั่นเองนะคะ โดยนะคะเปลี่ยนเป็นได้รับ Effect Auto Attack นะคะ แล้วก็ Double Staff จากสกิลนะคะ World Eye แทนนั่นเองค่ะ การอัปเดตที่ สิบสี่ นะคะ นั่นก็คือการเพิ่มการ drop card นะคะ Alien Doppelganger นะคะ จากเจ้าตัว Doppelganger นะคะ ในดัน Void Realm นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดที่สวมใส่ในส่วนของโล่นั่นเองนะคะ คุณสมบัติความเสียหายนะคะ จากการโจมตีอัตโนมัติเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากการลด damage จากการโจมตีอัตโนมัติของเป้าหมายนะคะ ต่ำกว่า damage ของการโจมตีอัตโนมัติของผู้โจมตีนะคะ ความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อฝากสมุดนะคะ ก็ Auto Attack เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลดล็อกนะคะ Max เอช พี บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็การ์ดนะคะ Alien Owl Baron นั่นเองค่ะ ก็จะสวมใส่ในส่วนของอาวุธนะคะ คุณสมบัติความเสียหายที่ได้รับจากผู้เล่นนะคะใน พี วี พี หรือ จี วี จี นะคะ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทุกๆ Refine บวกหนึ่งของในส่วน Weapon นะคะ ความเสียหายที่ได้รับจาก monster ขนาดกลางก็จะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อฝากสมุดนะคะ ความเสียหายที่ได้รับจากผู้เล่นใน พี วี พี จี วี จี นะคะ ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลดล็อก Max เอช พี บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการอัปเดตในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เพื่อนๆชอบการอัปเดตไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ แต่ถ้าหากไม่อยากพลาดการอัปเดตและกิจกรรมในเกม Ragnarok M:Mobile Eternal Love ก็อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Panda หนึ่งหกแปด นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันจนจบนะคะ พบกันใหม่ในการอัปเดตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ